ในปัจจุบัน ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน และทุกวันนี้ความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้น แต่ทรัพยากรนั้นมีจำกัด ประเทศไทยจึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และการบริหารการจัดการระบบการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Smart Grid คือ ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่นำเทคโนโลยีระบบสื่อสารสารสนเทศ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบเก็บข้อมูล และเทคโนโลยีควบคุมอัตโนมัติ มาทำงานร่วมกันในระบบไฟฟ้า ในส่วนที่เป็นระบบผลิต ระบบส่ง ระบบจำหน่าย และระบบผู้ใช้ไฟฟ้าในปัจจุบัน และอนาคต โดยเชื่อมต่อข้อมูลอัตโนมัติมายัง ศูนย์ควบคุมข้อมูล เพื่อให้การบริหารจัดการการใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าได้อย่างทันท่วงที เพื่อช่วยให้การส่งกระแสไฟฟ้ามีความเสถียร ลดปัญหาไฟฟ้าดับ และทำให้ผู้ใช้เห็นพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของตนเอง และสามารถปรับลดการใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาเรียนรู้และเข้าใจ เพราะพลังงานคือส่วนหนึ่งของชีวิต